คุณอนุทินเนี่ยมีรายงานว่าไปเกาะสีชัง
ค่ะ
นะก็ไปภารกิจราชการนี่แหละ
ในเรื่องของ
นะแล้วก็ยืนยันนะว่า
ต่างๆ
ทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
จะบริหารจัดการ นะครับ
นะไม่ได้คัดค้านแต่ที่ท้วงไว้ก่อนหน้านี้คือต้องการความชัดเจนว่าตรงไหน
ผมยังไม่ได้
ที่การจ้างงาน
ละเอียด
ประชาชนได้ประโยชน์ตรงไหนกระตุ้นทำให้เศรษฐกิจได้ประโยชน์
กฤษฎีกาแต่ทางกระทรวงมหาดไทยทำความเห็น
ก่อนหน้านี้มันไม่ชัดเจน
ตามสิ่งที่ที่ที่เราเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้น
นะแล้วกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ก็แสดงความเห็นไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆก็แสดงความเห็นไป
มีใคร
กฤษฎีกาเขาก็รวบรวมความเห็นก็ถูกแล้ว
อีกหลายพรบ
นะนำไปพิจารณาแล้วยกร่างนะความเห็นของทุกกระทรวงเนี่ยมีน้ำหนัก
เรา อยู่ใน ผมว่าเดี๋ยวรอ
นะ แล้วนอกจากนี้รัฐมนตรีมหาดไทยให้สัมภาษณ์หลังการประชุมครม.นะฮะ
เพื่อมา
ว่าได้ชี้แจงไปแล้ว
เราทำความ
ในส่วนของการพนัน
มัน
ที่อยู่ในกฎหมายเนี่ย
มี เรื่องของการ
นะ อันนี้เป็นการพนันต้องห้าม
การประเภทก
เพราะฉะนั้นถ้าจะทำเนี่ยมันก็ต้องมีกฎหมายออกมาใหม่
นอก ของกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วต้อง
เดี๋ยวลองไปฟังมทหนึ่งพูดเรื่องนี้ฮะ
แก้ไขกฎหมาย มัน มีเรื่องของการอย่างการการพนันประเภทกมันอยู่ นอกเหนืออำนาจของกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วต้องมีมีการแก้ไขกฎหมายแต่การการพนันประเภทขอเนี่ยก็ว่ากันไปตามตามขอบเขตที่มีอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความเป็นต่างๆก็สรุปก็คือส่งไปที่กฤษฎีกาให้ยกร่างใหม่ขึ้นมาแต่เมื่อกี้มีมีมีการแก้ไขที่หนึ่งผมเช็คกับทางท่านเลขากฤษฎีกาเนี่ยท่านบอกว่าพอแก้ไขแล้วยังต้องส่งกลับมาที่คณะมนตรีอยู่เพราะว่ามันมีได้กราบเรียนท่านนายกไปแล้วนะเมื่อกี้ท่านนายกบอกว่าไปสภาได้เลยแต่ว่าไอ้นั้นมันเป็นข้อมูลเบื้องต้นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นได้แต่ว่าเนื่องจากเมื่อกี้ทางท่านเลขากฤษฎีกาบอกว่ามันมีมันมีกฎมันมีกฎหมายที่มันมันเกี่ยวข้องมากมายแล้วก็หลายหน่วยงานมีความจำเป็นที่ต้องกลับมาที่ คณะมนตรี
ส่วนรัฐมนตรีพม.ฮะคุณวราวุฒิศิลปะอาชาวันนี้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมครม.จุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนา นะก็เป็นห่วงกลุ่มเปราะบาง
นั้น เราก็ยังเป็นห่วง อย่างเช่นว่าคนที่จะมี
จะได้รับผลกระทบอย่างไรหรือไม่
วิสัยของการติดการพนัน
จะมีมาตรการอย่างไรนะ
หรือแม้แต่การมีจุดดีอยู่มากมายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่ามกลางความเปราะบางของสังคมนะครับกลุ่มผู้เปราะบางนั้นเราก็ยังเป็นห่วงถึงอย่างเช่นว่าคนที่จะมีวิสัยของการติดการพนันนะครับหรือแม้แต่การที่จะใช้แรงงานหรือว่าใช้ประโยชน์จากกลุ่มผู้เปราะบางเช่นผู้สูงอายุหรือ พี่น้องคนพิการนะครับเพื่อให้เกิดรายได้ให้กับคนกลุ่มเหล่านี้นะครับแล้วก็แนวทางที่จะเรียกว่าชัดเจนในการที่จะสกรีนคนเข้านะครับรวมถึงป้องกันไม่ให้เกิดเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องมิจฉาชีพนะครับหรือว่าสิทธิของสตรีนะครับหรือว่าปัญหาการล่วงเกินทางเพศต่างๆนั้นซึ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ได้เขียนลงไปในความเห็นของกระทรวงพม.ที่จะนำเข้าสู่ครม.ในเช้าวันนี้นะครับ
อ่านี่ก็เป็นเรื่องของร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรนะครับ
ค่ะ
ก็ส่งไปที่กฤษฎีกา
ค่ะ
เพื่อปรับนะความเห็นต่างๆแล้วจากนั้นก็จะต้องกลับมาที่ครม.
อืม
นะแล้วจากนั้นก็เข้าสภา
อืม